สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดียามสายนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับ พบกันในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงรีวิวบ้านและงานปูนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูการทำเสานะครับ มาดูการทำเสาเถียงนะครับ เสาบ้านสวนซึ่งเจ้าบ้านสั่งเข้ามานะครับ เป็นเสาขนาด 5 นิ้วคูณ 5 นิ้วนะครับจำนวน 6 ต้น เหล็กโครงสร้างเหล็กข้ออ้อยนะครับ ครับเสาชุดนี้รวมแล้วความยาวก็อยู่ที่ 25.2 เมตรนะครับ เหล็กโครงสร้างข้ออ้อยก็อยู่ที่เมตรละ 250 นะครับ เสาชุดนี้ราคา 6,300 นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูขั้นตอนการทำกันครับ เพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานสำหรับท่านที่สนใจงานปูนนะครับ ครับ เราไปดูกันเลยครับ ครับนี่ครับเรามาดูเสาชุดนี้กันนะครับ เป็นเสาขนาดหน้า 5 นิ้วที่ลูกค้าออกแบบมานะครับ เป็นเสา ทรงเล้านะครับ คู่กลางยาว4เมตร60นะครับ4เมตร60แล้วก็คู่หน้าและคู่หลัง ยาว 4 เมตร นะครับ มี ฝัก มีขางพื้นบ้านชั้นบนจากตีนเสาถึงหลังขาง ตรงนี้ 2 เมตรนะครับ แล้วก็ ขางชั้นล่าง จากตีนเสาถึงหลังขาง เมตร70นะครับ ตรงนี้เดี๋ยว เราไปแกะแบบแล้วก็ทำส่งลูกค้ากันนะครับ ครับปกติแล้วเสา เถียงตรงนี้เป็นเสาเถียงนะครับ เจ้าบ้านจะไปทำที่สวนยางนะครับ ปกติแล้วผมจะเป็นคนออกแบบแต่นี่ทางเจ้าบ้านออกแบบมาเองก็เลย จะยากขึ้นหน่อยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมมีแบบที่ง่ายกว่านี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราไป ดู ขั้นตอนการเทการทำนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับทุกท่านครับ มัดโครงเสร็จแล้วนะครับ ทุกท่านครับ แต่งพิมพ์ทาน้ำมันนะครับ เตรียมนำโครงลงตั้งความยาวเสาวางบ่านะครับ ครับนี่ครับ นำโครงลงนะครับทาน้ำมันเสร็จ มัดโครงเสร็จ ดัดบ่าเรียบร้อยนะครับ นี่ครับบ่าขาง ครับ ตรงจุดนี้วางขาง เมตร70นะครับ จากตีนเสา วางขางส่งขางออก เสาคู่หน้านะครับเมตร70ครับ ความยาวเสาอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ ครับ ตัด โครงบ่าเสาเรียบร้อยนะครับ เป็นเสา3บ่าครับ ช่างกำลังทำงานกันครับ ครับ จากนั้นพอเราตั้งเสาเสร็จก็ถึงขั้นตอนการปั่นปูน เทปูนทำเสากัน ครับ การทำเสาก็ ทางเราได้นำเสนอคลิปการทำเสาไปแล้วในคลิปหลังๆหาย้อนชมดูได้นะครับ ครับนี่คือเสาเถียง ขนาดหน้า5นิ้วคูณ5นิ้วเสาจำนวน6ต้นนะครับ ความยาวเสาคู่กลาง4เมตร60เสาคู่หน้าและคู่หลัง ยาว4เมตรนะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะทำการเท ครับ ครับนี่ครับทุกคนครับ ต้นนี้เป็นเสาคู่กลางนะครับความยาว4เมตร60 4เมตร60เซนนะครับ เป็นเสาคู่กลาง นะครับเป็นเสาเถียงนะครับ เสาเถียงที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ เสาชุดนี้มีทั้งหมด6ต้นนะครับ เป็นเสาหน้า5นิ้วคูณ5นิ้วนะครับเหล็กโครงสร้างเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ราคาเมตรละ250 บาทนะครับ นี่ครับเป็นเสาคู่กลางครับตรงนี้ครับเป็นเครื่องไม้นะครับ เครื่องไม้นี่จะประกอบด้วย นี่ครับที่เห็น บ่าโฟมตรงนี้นะครับ เป็นขางนะครับเป็นขาง ครับตัวนี้เป็นขาง พื้นเถียงบนระดับบนนะครับแล้วก็ลดระดับลงมา ข้างล่างอีกประมาณ30เซนนะครับ ครับตรงนี้เป็นที่บ่าขางนะครับแล้วก็มีเจาะรูสำหรับขันน็อตนะครับ ครับความยาว4เมตร60เสาคู่นี้เป็นเสาคู่กลางนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือ นี่ครับ เป็นอเสนะครับตรงนี้ครับอเสผ่านนะครับอเสผ่านออกหา เสาคู่หลังและคู่หน้านะครับ ที่วางอเสนะครับแล้วก็ ขยับขึ้นมาอีก60เซนตรงนี้เราเทเป็นทำเป็นบ่าคู่สำหรับทำเป็นอกไก่นะครับ อกไก่ซ้ายขวานะครับยิงหาเสาต้นซ้ายและต้นขวานะครับ ครับก็ให้ได้ดูกันเป็นความรู้นะครับเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับผู้ที่สนใจงานปูน งานเสานะครับ ครับให้ได้ดูกันครับเสาชุดนี้ มีทั้งหมด6ต้น เสาคู่หลัง ยาว4เมตร เสาคู่กลางยาว4เมตร60แล้วก็คู่หน้า4เมตรนะครับ ครับนี่ครับให้ได้ดูกันนะครับ ครับทีนี้เรามาดูเสาคู่หลังนะครับความยาว4เมตรนะครับ จากตีนเสา ครับ จากตีนเสานะครับตีนเสาขึ้นมาถึงหลังขาง เดี๋ยวเราตามมาดูที่หลังขางนะครับที่บากไว้นะครับ บากไว้ตรงนี้นี่ครับ จากตีนเสาถึงหลังขางนี่2 เมตร เพื่อที่จะไปรับกับเสาต้นกลางนะครับ เอาระดับพื้นบ้านนะครับ ที่2 เมตรหลังขางนะครับ จากนั้นมาดูที่ส่วนบน ด้านบนเดินเครื่องอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ด้านบนนี่ ตรงนี้จะ ยังมองไม่ชัดนะครับเดี๋ยวถ้าแกะพิมพ์ออกแล้วผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ด้านบนนี่เครื่องเดินด้วยอเส คือแล้วก็จันทันนะครับอเส คือจันทันนะครับเจาะรูไว้ครบ3จุดนะครับสำหรับขันน็อต นี่ครับให้ได้ดูกันนะครับ ครับนี่ครับเรายกเสาคู่กลางออกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ ทำเสาชุด ต่อไปนะครับ ชุดต่อไปเราก็จะลงเป็นเสาคู่หลัง และเสาคู่หน้านะครับ ครับกำลังแกะบ่านะครับกำลังแกะบ่า ครับเดี๋ยวเรา ลำเลียงเสา ชุดนี้ขึ้นไปไว้บนสต็อกก่อนนะครับ ครับเพื่อที่จะแต่งพิมพ์ตั้งพิมพ์เทชุดใหม่ลงไปนะครับ ครับ นำมาสต็อกเรียบร้อยนะครับคู่กลางครับเดี๋ยวเรา ไปจัดการเทเสาที่เหลือกันต่อครับ นี่ครับการวางบ่าการแต่งพิมพ์วางโครงวางบ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเสา ชุดนี้เสาต้นนี้เรียกว่าเสาสามบ่านะครับก็มีบ่า จันทันนะครับแล้วก็บ่าอเสแล้วก็บ่าขื่อนะครับ ครับนี่ครับเป็นเหล็กโครงสร้างเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับเสาชุดนี้อยู่ในราคา เมตรละ250 บาทตรงนี้เป็นขางนะครับ วางขางนะครับ ครับเสาชุดนี้ก็อยู่ในราคาเมตรละ250จำนวนความยาวรวมก็อยู่ที่ 25.2 เมตร ครับราคาก็อยู่ที่ 6,300 นะครับทุกท่านครับ ครับให้ได้ดูกันนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับสำหรับท่านที่สนใจงานปูนนะครับ ครับนี่ครับทุกคนครับเสร็จเรียบร้อยดีนะครับเสาเถียงชุดนี้นะครับ จำนวน6ต้นนะครับนี่ครับให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับพร้อมที่จะนำส่งลูกค้านะครับ ครับเสาชุดนี้เป็นเสาหน้า5นิ้วครับเดี๋ยวให้ข้อมูลทบทวนข้อมูลกันอีกทีนะครับ ครับเสาหน้า5นิ้วความยาว 25.2 เมตรราคาเมตรละ250ครับ เสาชุดนี้ก็รวมแล้วราคาตกอยู่ที่ 6,300 บาทครับทุกคนครับเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะนำส่งลูกค้านะครับ นี่ครับเสร็จสมบูรณ์นะครับ เป็นเสาเถียง เสาบ้านสวนโครงไม้นะครับ มีบ่าขางบ่าคือบ่ารัดคอ อกไก่จันทันครบนะครับ เป็นเสาโครงไม้นะครับนี่ครับให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามช่องตาอ๊อด Channel ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในโอกาสต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาทุกท่านไปก่อนครับไว้พบเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับครับสวัสดีครับผม